เอาละครับ พอฮู้แล้ว ปลาไหล ปลาไหลนะครับ หาปลาไหล
มันสิขึ้นเทิงบ่ มันขึ้นเทิงก็เสียเท่าล่ะ
วิถีอีสานครับ วิถีอีสานโดยพรานสดครับ
บ่ขึ้นเทิงบ่ ทางไหนบ่ ลงล่าง โอ้ย เป็นฮูดูลงไปเลย
เป็นไงครับ ลงล่าง ลงล่าง
แม่นๆ
โอ้ย ไปฮู้ต่อไปครับ ฮู้ต่อไป
คือมีเนี่ย คือมีเนี่ย
ไปเลยครับ ไปเลย เดี๋ยวนำไป
นี่ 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 ฮู้มันนี่
โอ้ย พอฮู้แล้วครับ พอฮู้แล้ว ใส่ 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 ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ฮู้เป็นจั่งใด
มันสิขึ้นขี้ขาวๆ นี่
โอ้
ในน้ำนี่
ขี้ขาวๆ
นี่ เอามือแหย่
มันบ่สัตว์ดอกน้ำขุ่นก่อนจ่อย เอา ขวดเบิ่งครับ
ขวดเบิ่ง
เป็นได ขึ้นเทิงบ่
คือบ่เห็นล่ะ
ไม่
บ่เห็นว่ะ
โอ้ยเนาะ
มันตัวน้อยว่ะ มันตัวน้อยมันบ่ขึ้น
บ่เห็นจ่อย
บ่เห็น
โอ้
สวัสดีครับเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเอียน
มาหาปลาไหล
ปลาไหลหิน ปลาไหลหิน
พรานหยังนี่ครับนี่ นายพราน นายพรานสดครับ
พรานหมอง
นายพรานสด <laughs> นายพรานสดนะตังหมอง
แล่นขึ้นฮูเทิงตายแท้ละ
ว่า
เบิ่ง เบิ่ง โอ้ ฮูเนี่ย โอ้
เป็นไหน เป็นไหน โอ้
ได้ฮูไงเด้
เอา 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 อยู่บ่ อยู่บ่นี่ อยู่บ่นี่ครับ อยู่บ่นี่
ตัวนี้แมคโครมาติล่ะ
คู่แมคโคร
โอ้
ออกแปลวอยู่เด้อ
<laughs> มีแปลวพร้อมนะครับ อะไร
ออกแปลวไม่แง่ เห็นหัวบ่ พรานเอ็มเห็นหัวบ่ พรานเอ็ม
ผมเห็นหัวแล้วครับ ว่าหัน พรานสดก่อนเลย
เงียม
ใช่ล่ะ
ฮู้แยกบ่ ฮู้แยกบ่
ขึ้นเทิงบ่
ฮู้ล่ะ
นั่นเด้ นั่นเด้ หัวนั่นเด้
โอ้
นั่นเด้
หัวออกมาแล้วหัวออกมาแล้ว
โอ้
หัวไงล่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
ตีได้บ่
ตี ตี
อ้าว ได้แล้ว
ได้อีหลี มาแล้ว แน่นอน แน่นอน
โอ้ พรานสด พรานสดครับ
ไปเอาเสียมก่อนเด้อเพิ่ม
ฮะ
ผมอยากไปเสียมก่อน